กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ช็อกวงการบันเทิงต้อนรับปีใหม่ เมื่อบริษัท GMM แกรมมี่ จำกัดมหาชน ยื่นหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องแจ้งการลาออกของกรรมการบริษัท โดยระบุว่าบริษัท GMM แกรมมี่ จำกัดมหาชน ขอเรียนให้ทราบว่า ดร.ลัคนา ลีลายุทธโยธิน และนางสายทิพย์ มนตรีกุล ณ อยุธยา หรือพี่ฉอด ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าว เนื่องจากมีการปรับโครงสร้างธุรกิจ ประกอบกับมีภารกิจที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่กรรมการของบริษัทได้อย่างเต็มที่ โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 เป็นต้นไป ทั้งนี้สำหรับนางสายทิพย์ มนตรีกุล ณ อยุธยา หรือพี่ฉอด เป็นที่รู้จักในชื่อดีเจพี่ฉอดเป็นนักจัดรายการวิทยุและผู้บริหาร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานบริหารบริษัทแกรมมี่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายธุรกิจสื่อของบริษัท GMM แกรมมี่ จำกัดมหาชน พี่ฉอดเป็นบุคคลที่ร่วมงานกับแกรมมี่มาตั้งแต่ยุคแรก ปัจจุบันมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของ GMM แกรมมี่ ควบคุมดูแลในสายงานสื่อของแกรมมี่ทั้งหมด และเป็นกรรมการบริษัทในบริษัทย่อยในเครือแกรมมี่อีกด้วย ล่าสุดมีการชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวของพี่ฉอดด้วยว่า พี่ฉอดยังอยู่ในเครือแกรมมี่ เพียงแต่มีการปรับโครงสร้างธุรกิจของกลุ่มแกรมมี่ ทำให้เชน 2561 กลายเป็นบริษัทย่อยของบริษัทภายในกลุ่มธุรกิจการร่วมค้าแทน ซึ่งการดำเนินธุรกิจของเชนนับจากนี้จึงจะไม่ผ่านการบริหารของแกรมมี่โดยตรง แต่จะผ่านการบริหารงานของกิจการร่วมค้าแทน ดังนั้นเพื่อเป็นการบริหารงานเป็นไปด้วยความคล่องตัว และใช้เวลาบริหารบริษัทเชน 2561 ได้อย่างเต็มที่ พี่ฉอดจึงขอลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัทแกรมมี่ และปฏิบัติงานในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเชน 2561 จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทในกลุ่มของแกรมมี่ต่อไป